วันนี้มาถึงนครสวรรค์ทั้งทีนะครับ ก็อยากจะไปลูกทุ่งลูกทุ่งสักนิดนึง นี่อย่ารู้ก่อนอย่ารู้ก่อน ไม่ได้เลยห้ามรู้ก่อนเลย ห้ามรู้ก่อนเลย ถ้ารู้ก่อนมันจะไม่เซอร์ไพรส์แล้ว อิบไว้ไม่ทันแล้วพูดมาแล้ว ครับผมก็มานครสวรรค์ทั้งทีนะฮะเพลงนี้ขาดไม่ได้เลยครับกับเพลง พี่รักพิษณุโลก หยอกหยอกไงหยอก อ่ะ มานครสวรรค์ทั้งทีนะครับเสียงขลุ่ยมาแบบนี้แล้ว เสียงขลุ่ยเรียกนางครับ ไม่ใช่อยู่ดีครับพูดเล่นพูดเล่นอ่ะพบกับเพลงนี้ครับพบรักปากน้ำโพครับ เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไปขายปลา เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ หายหัวเรือลามโซ ข้างปากน้ำโพ สักคืน เร่ร่อนนอนกินกับเรือน้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านควัน ยืนคืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืน พอรุ่งเช้านอนตื่นจะลาพันยืนลงเรือต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มา ปากน้ำโพ พบน้องคนโก โอ้โหใส่เสื้อสีไทย น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากลาไกลอยากขายเรือซื้อนาซื้อไร่ อยากอยู่ไกล แม่คนตา งอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตา ต้องถอยเรือก่อนหา แม่ขวัญตาพี่ขอ ลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำตัวดำมันดินนาดอน โบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อนแม่คนตางอน เพียงชาวเรือ เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโต ผูกโบใส่เสื้อสี น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกลอยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ไกล แม่คนตา งอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตาต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอ ลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำ ตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อน แม่คน ตามอง อย่าลืมชาวเรือ ขอบคุณมากครับ อ่า กำลังเคลิ้มเลยกำลังเหนื่อย อ่ะอย่างที่บอกไว้ว่า ก่อนจะไปอีกเพลงหนึ่ง นะฮะ ลงไปรับอะไรสักนิดหนึ่งก่อน แล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใครอีกครับ แล้วเนาะ จ้าขอบคุณครับ คิดถึงครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน ไปฝั่งนู้นก่อนแล้วเดี๋ยววนไป ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ครับ ได้จ้า จ้ะเอามองกล้องนู้นโอ้โหคุยจัง เราเจอกันบ่อยอยู่แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราว่ากันเรื่องที่ ตอนนี้ไม่คุยเรื่องที่คุยเรื่องลูกสาว จ้า มันไม่แจ่มใช้คำว่าถ่ายภา ไม่แจ่ม ตอนนี้แม่ต้องถ่าย แม่ต้องยื่นมือไปตรงนู้น ยื่นมือไปนู่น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  แล้วกดตรงนี้ นั่นแหละแจ่มแน่เนี่ย แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรแน่ โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับจ้าจ้า คุณแม่จะไปซูมเช่นนั้นเดี๋ยวขนจมูกมันจะออกแม่จ๋า เอาแค่พอประมาณพอสวยพองาม ถ้าซูมแล้วขนจมูกมันจะเด่นนะแม่นะ ไอเราก็ลืมเลนมาด้วย ทำไมหนูสว่างอยู่คนเดียวคุณแม่หายไปไหน อ้าวจ้าขอบคุณนะครับ อาจจะไม่ถ่ายทุกคน ถ้าดวงเราสมพงษ์กันได้ถ่ายแน่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายหน่อยอะไรล่ะนี่ถ่ายเลยนั่น ไม่อยากขืนมือ นั่นแหละครับผม จ้ะโอเค ถ่ายให้ผม อุ้ยเดี๋ยวนะถ่ายให้ป้าบานหนึ่ง โอ้โห โอเคมันมืดนะแม่นะถ่ายทุกคนไม่ไหวนะ ไปจับมือดีกว่าเนาะขอบคุณครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันกันจ้ะแม่ จะไม่ครบทุกคนนะ ครับ ใครน้อยใจไม่เป็นไร โอ้โหหน้าสว่างมากเหมือนทารองพื้นเบอร์หนึ่งขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ เราจับมือแทนนะฮะ จับมือแทนนะฮะขอบคุณครับ น้องแดงสองแดงเลยครับขอบคุณครับ สองแดงเลย1 2 3 4 5อุ้ยน้องแดงมาพร้อมกับใบแดง ใบแดงในมือ ไม่ใช่ทหารนะรักน้องแดงรักที่แม่แต่งตัวน่ารักมาก ใช่ มองนึกว่าอาหมวย ฮะที่แท้เป็นอาม่า แต่พูดถึงคนไทยจะเป่งเป็นสาวยังสวย ปากดี ขอสักท่อนหนึ่งไม้เหรอ ฮะ แดงเอ้ย แดงเอ้ยโถ่เอ้ยน้องแดงของพี่ ที่มาวันนี้ น้องเมียบอกน้ำใจ ที่มาลาเพื่อจะหลีกทางให้น้องเดินไปขึ้นจอมาขึ้นจอ พบชีวิตสุขสดใส ลูกเห็นแล้ว เห็นตั้งแต่แม่แต่งตัวแล้วล่ะ คนมาแจกลูกมาแต่งตัวเด่นดีกว่าขอบคุณครับ เช็ดน้ำตาสิจ๊ะอย่าร้องไห้ โปรดยิ้มให้พี่ชื่นใจ ในวันสุดท้ายของเรา ขอบคุณครับ ไปทั้งหมดไปทั้งหมดขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้วนะ ขอบคุณครับเราได้ดังหวังแล้วขอบคุณครับ ใครเอ่ย ขอบคุณครับเดี๋ยวขึ้นฝั่งนู้นดีกว่านะ จ้า เดี๋ยวดูเดี๋ยวลูกเห็นไม่ใช่เหรอ ขอบคุณครับเดี๋ยววิ่งขึ้นเวทีแป๊บ ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตทุกคนด้วยนะ แป๊บนึงแป๊บนึงกดเลยกดเลยโอเค ไป กันเดี๋ยวรบกวนทุกคนนะฮะช่วยเปิดแฟลชหน่อยครับอย่าทำทะเลดาวนะ นิดนึงนะ ใครเปิดแฟลชไม่ได้ใช้ไฟส่องกบก็ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับไปก่อนนะเดี๋ยวขึ้นก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวได้มองทาง ตัวเล็กโอเค จ้า ขอบคุณครับคนไหนคนไหนขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่เพิ่งเจอครั้งแรกเอาตัวเล็กมา จ้า ขอบคุณนะครับ ดีนะเรียกพี่ไรอันถ้าเรียกพ่อหลังมาเลย จ้า อะไรนะ รางวัล แม่เราก็ไม่ค่อยเห็นอย่างเดินเท่าไหร่ลงไปสักหน่อยก็ได้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้สักนิดหนึ่งนะครับใครช่วยกันเปิดแฟลชขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เอาแบ่งด้วยนะแบ่งด้วยถูกที่หนึ่งแล้วอย่าลืมจ้างไรอันด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยหาหลายวันเลยลูก
ถ่ายรูปไหม มาลูกมา หนูโชคดีนะ อาหารที่เดินมาใกล้ แล้วมองกล้อง โอเคไป ขอบคุณครับ